สวัสดีครับพบกับช่องผู้กองช้าง Jo1 Official วันนี้ ปฏิบัติ ภารกิจก็คือ เดี๋ยวจะไปห่อฝรั่งกิมจู นะมีถุงห่อนะครับ ถุงเจาะรูด้านข้างแล้ว กรรไกรมาเพื่อเจาะเพิ่มให้พอแล้วก็ บันไดนี่แหละครับ ตัวนั่นนะครับขึ้นถึงสูง ไปเดี๋ยวเราไปปฏิบัติภารกิจกันครับ ไป นี่แหละครับต้นฝรั่งกิมจู ครับ ลูกที่เราจะห่อนะครับ ลูกขนาดนี้นะครับ เทียบเท่าดูก็ ประมาณหัวแม่โป้นะครับต้องห่อแล้ว ถ้าอย่างนั้นไม่ทันแมงวันทองครับ แมงวันทองมาขี่ใส่แล้วก็ พอมัน ใหญ่ไก่สุกแล้วมันจะเน่าครับเสียทิ้งหมด นะครับ นี่ครับห่อไว้ก็หลายครับนี่ ลูกอย่างนี้ครับนี่สองลูกแล้วก็เด็ดทิ้งสักลูกหนึ่งครับนี่ ทิ้งเหลือไว้ลูกเดียวพอครับมันจะได้ใหญ่ นี่ครับนี่อย่างนี้นะครับลูกพอดีเลยแหละครับ นี่ แมงวันทองมันยังไม่มาไข่ใส่นะครับนี่ ครับมีหลายนะครับห่อไว้นี่ครับห่อไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว นี่ครับ แล้วต้องห่ออีกนะครับครับลูกขนาด นี่ครับห่อ นี่ครับ ห่อไว้ เดี๋ยวมาห่อเพิ่มกันครับ ถ้าไม่ห่อไม่ได้กิน ครับมีหลายครับนี่โหอาทิตย์เดียวครับนี่ ครับลูกอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพอห่อแล้วมันก็จะ ใหญ่งามครับ ถุงนั่นแหละครับถุง กัน ยู วี กันแสงแดดครับ มันจะใหญ่ครับเวลามันใหญ่ครับ นี่ครับมีอยู่ หกต้นนะครับทำแบบ พอเพียง ครับทำพอได้กินครับนี่ครับ ไม่เคยขายครับจะแบ่งเขาแบ่งพี่น้อง แบ่งเพื่อนฝูงครับ แป๊บเดียวนะครับนี่นี่ลูกใหญ่ครับเกินนิ้วโป้เลยครับนี่ครับนี่นี่ครับดูว่าเทียบเท่านิ้วโป้มือ เกินแล้วครับนี่แต่ว่าโชคดีมัน มันลมแรงเลยไม่ไม่มีแมงวันทองมาไข่ใส่ครับ ครับ ครับให้ดูครับ ท่านได้ดูกันนี่ครับ นี่ครับลูกขนาดนี้พอดีที่ห่อนะครับ นี่มันจะพอดีเลยครับไม่มีร่วงครับ แป๊บเดียวครับเผื่อแป๊บเดียว ครับนี่ครับ เผื่อแป๊บเดียวครับลูกขนาดนี้ครับจะห่อ ครับครับ ไปเดี๋ยวเราไปห่อกันครับ ครับนี่มาดูวิธีการห่อครับ นี่ ครับลูกนี่พอดีเลยครับ มานี่ครับ บนแค่นี้ครับง่ายๆครับ ครับเพื่อกันไม่ให้ แมลงวันทองมันมา ไข่ใส่ครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับ ก็ห่อไว้เยอะเลยครับนี่ ครับ โอเคนะครับ จะให้ดูนะครับลูกที่ห่อไว้นะครับ จะให้ดูครับมันรุ่นแรกๆครับ แต่ยัง มันยังไม่แก่จัดนะครับนี่ครับนี่ครับ ครับห่อแล้วมันก็จะผิวสวยอย่างนี้ครับนี่ครับนี่ ครับจะไม่มีเน่าไม่มีเสียครับนี่ครับ อันนี้ต้องอีกประมาณสักสองอาทิตย์ หรือสักสิบวันครับ อันนี้ก็จะเก็บผลผลิตอันนี้ผลผลิตรุ่นแรกครับมันเป็นหลายรุ่น นะครับผิวมันก็จะสวยครับนี่ครับ มีร่องรอย แมงวันทองไข่ใส่นะครับนี่นะครับผิวจะสวยนี่ครับตาหัวเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่อายุมันก็ประมาณสักเดือนหนึ่งแหละครับนี่ที่เราห่อไว้จากลูกเท่านิ้วโป้งมือเนี่ยนะครับ ครับ ได้ดูนะครับ นี่ครับนี่ห่อนะครับนี่ ดูครับนี่มันก็ใหญ่ ครับ โอเคครับ